วันนี้เราจะพาไปย้อนดู 10 อันดับตัวละครหญิงในดวงใจในปี 2025 ของเรา PASTA ครับ และเหมือนเดิมการจัดอันดับนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัว ถ้าไม่ถูกใจใครก็ขอโทษด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ อันดับ 10 โอซารางิจากสกาโมโตเดย์สาวนักฆ่าหน้านิ่งที่ทุกการเคลื่อนไหวคืออันตราย ในช่วงครึ่งหลังของอนิเมะก็มีบทบาทมากขึ้นทำให้เห็นความโหด ความเท่ของตัวละครนี้ไปเต็มๆ อันดับ 9 เลเซ่จาก Chainsaw Man The Movie เลเซ่ Arc ถึงจะมาในรูปแบบ movie ไม่ได้มีอนิเมะซีรีส์ออกมาเป็นตอนๆ แต่เธอคือบาดแผลทางใจที่แฟนๆ ไม่มีวันลืม อันดับ 8 ฮินะโชโนะจาก Blue Box จากโพล Winter 2025 เธอคือตัวเต็งอันดับ 2 ที่คนโหวตสูงสุดเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มีคาแรคเตอร์อบอุ่น อันดับ 7 นิโกะ วาคัตสุกิ จาก Witch Watch จากโพลฤดูใบไม้ผลิติดอันดับสูงของคะแนนแฟนๆ และมักจะถูกพูดถึงในเรื่องของความเท่และความสดใส อันดับ 6 โมโมะอายาเซะจากดันดาดันซีซั่น 2 ในซีซั่นนี้ทำให้รู้ว่าโมโมะเธอเป็นตัวละครที่ใจถึงกล้าลุย พึ่งพาได้ และด้วยเคมีที่เข้ากับโอคารุนทำให้คนดูยิ้มตามได้ในทุกตอนจริงๆ อันดับ 5 คาโอรุโกะวากุริจากดอกรักผลิบานที่กลางใจ อันดับ 1 ของโพล Summer 2025 ใน Anime Corner เรื่องนี้ทำให้หลายคนตกหลุมรักด้วยบทที่อบอุ่น นับได้ว่าเป็นตัวละครที่ดูทีไรก็แอบยิ้มตามทุกที อันดับ 4 เอมิเลียจาก Re:Zero ซีซั่น 3 ตัวละครคลาสสิกจากอนิเมะที่หลายคนชื่นชอบในช่วง Winter 2025 แฟนๆ ก็ยังคงเทคะแนนให้ ยังไงก็ตาม ต้องขอโทษแฟนคลับของเลมด้วยนะครับ ที่ไม่ได้ติดอยู่ในอันดับนี้ อันดับ 3 ชินัสึคาโนะจาก Blue Box จากผลโพล Winter 2025 มาแรงติดโผจนแฟนๆ อนิเมะนิยามว่าเธอคือรักครั้งแรก ที่ทำให้คนดูใจละลาย เรื่องราวความอบอุ่นในทุกซีน คือคุณค่าที่มอบให้กับผู้ชมอย่างเราจริงๆ อันดับ 2 เมาเมาจากสืบคดีปริศนาหมอยาตำรับโคมแดงซีซั่น 2 เมาเมา ยังคงเป็นตัวละครที่ดูสนุก สดใส ฉลาด แสบ และมีไหวพริบซีซั่นนี้เธอมีมุมที่ลึกขึ้น จริงจังมากขึ้น แต่ก็ยังคงเป็นตัวละครที่ดูแล้วเพลินที่สุดของปี อันดับ 1 คิตากาวะ มาริน จากหนุ่มเย็บผ้ากับสาวคอสเพย์ซีซั่น 2 มาริน คือพลังบวกของปี 2025 เธอไม่ใช่แค่สาวคอสเพย์แต่คือคนที่กล้าเป็นตัวเอง และจริงใจกับความฝัน ซีซั่น 2 นี้ทำให้เราเห็นการเติบโตของเธอ แต่ก็ยังคงส่องแสงสว่างเหมือนเดิม และนั่นคือเหตุผลที่เธอขึ้นอันดับ 1 ในใจผมปีนี้ครับ และอย่าลืมมาพูดคุยกันนะครับว่าปี 2025 ใครคืออันดับ 1 ในใจของทุกคน หรือมีใครที่อยากแนะนำตัวละครให้เพื่อนๆรู้จักก็คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยครับ ฝากกดติดตามไว้ แล้วปี 2026 นี้มาลุยอนิเมะใหม่ๆไปด้วยกัน ก่อนจะปิดคลิปกันไป ก็ขอให้ปี 2026 เป็นปีที่ดีกับผู้ชมทุกคนนะครับ